สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมถ้วยฟูกันค่ะ ในวันนี้เราจะทำขนมถ้วยฟูสูตรมันม่วง โดยการใช้ถ้วยกระดาษในการทำ โดยสูตรนี้เราจะใส่ไส้กะทิมันม่วงเพื่อเพิ่มความอร่อย เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ คือส่วนของแป้งขนมถ้วยฟู และส่วนของไส้กะทิมันม่วง เรามาเริ่มทำแป้งขนมถ้วยฟูมันม่วงกันก่อนค่ะ เริ่มจากการทดสอบยีสต์ก่อนนะคะ โดยการนำน้ำอุ่นจำนวน 30 กรัม ผสมรวมกับน้ำตาล 1 ช้อนชา และยีสต์แห้งจำนวนครึ่งช้อนชา ใส่รวมกันในชามผสม คนให้เข้ากันเล็กน้อย จากนั้นพักไว้ประมาณ 5 นาที หลังจากครบเวลา 5 นาทีจะเกิดฟองแบบนี้แสดงว่ายีสต์ทำงาน เราสามารถนำไปทำขนมต่อได้เลยค่ะ โดยการนำมันม่วงที่นึ่งสุกและบดละเอียดแล้วนะคะจำนวน 100 กรัมใส่ในชามผสม จากนั้นใช้ไม้พายบดและบี้มันผสมรวมให้เข้ากันดีก่อน เติมน้ำตาลจำนวน 40 กรัม ความหวานกำลังพอดีนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ เติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆ และเติมกะทิจำนวน 150 กรัมใส่รวมลงไป จากนั้นใช้ไม้พายคนผสมรวมกันให้เข้ากันดี และใช้ตะกร้อมือตีให้เข้ากันดีอีกครั้งค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์จำนวน 120 กรัม ใส่ในตะแกรงสำหรับร่อน และร่อนผสมลงไปในชามผสม จากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง และใช้ไม้พายปาดที่ขอบของชามผสม และก้นของชามผสมเพื่อให้เข้ากันดีอีกครั้งค่ะ เราก็จะได้แป้งขนมถ้วยฟูมันม่วงที่มีความข้นประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะพักไว้เป็นเวลา 1 ชั่วโมง โดยการปิดฝาไว้เพื่อไม่ให้หน้าแป้งแห้ง ในระหว่างนี้เรามาทำไส้กะทิมันม่วงกันต่อค่ะ โดยการนำมันม่วงนึ่งสุกนำมาบดให้ละเอียด โดยการใช้ที่บดมันบดขณะที่ยังร้อน หรือจะใช้ส้อมบดก็ได้ค่ะ นำมันม่วงนึ่งสุกและบดละเอียดแล้วจำนวน 300 กรัมใส่ในชามผสม หรือเพื่อนๆจะใส่ในกระทะสำหรับกวนเลยก็ได้ค่ะ เติมน้ำตาลจำนวน 40 กรัม ความหวานสามารถปรับเปลี่ยนได้ เติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆ เติมกะทิจำนวน 100 กรัมใส่รวมลงไป จากนั้นใช้ไม้พาย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี และนำกระทะขึ้นตั้งไฟเปิดไฟปานกลาง กวนส่วนผสมไปเรื่อยๆแบบไม่หยุด จนกว่าส่วนผสมจะเริ่มแห้งลง จนได้ความข้นตามที่เราต้องการ โดยเราจะกวนให้ไส้มันม่วงมีความข้นประมาณนี้ค่ะ จากนั้นปิดไฟและนำกระทะออกมาพัก เรายังกวนต่อสักพักหนึ่งเพื่อให้คลายร้อน เมื่อเย็นสนิทไส้มันม่วงจะมีความข้นขึ้นอีกค่ะ หลังจากที่พักแป้งครบเวลาแป้งจะฟูขึ้นเป็น2เท่า ให้ใช้ไม้พายคนให้เข้ากันเล็กน้อยก่อน จากนั้นเรามาเตรียมอุปกรณ์สำหรับนึ่งกันค่ะ วันนี้จะใช้ถ้วยจีบอลูมิเนียมรองด้วยถ้วยกระดาษ โดยการใช้ขนาด 2416 จากนั้นตักส่วนผสมของแป้งลงไปที่ก้นถ้วยเล็กน้อยก่อน และนำไส้ขนมที่เราปั้นเป็นก้อนกลม บีบให้แบนเล็กน้อยวางลงไปที่ตรงกลางถ้วยและกดลงไปเบาๆ จากนั้นตักส่วนผสมของแป้งโปะลงไปปิดไส้ให้มิดจนเต็มถ้วยเลยค่ะ แป้งสูตรนี้เป็นสูตรเล็กๆ สามารถตักใส่ถ้วยขนาดนี้ได้ประมาณ 8-9 ถ้วย ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำมากสามารถเพิ่มปริมาณได้ตามสัดส่วน เราจะตักแป้งในปริมาณเกือบเต็มถ้วยแบบนี้ค่ะ เคาะถ้วยเบาๆเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศด้านใน จากนั้นนำขนมไปนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 10 นาที ขนมจะเริ่มฟูขึ้นเรื่อยๆ พอครบเวลาขนมสุก นำขนมออกมาพักให้คลายร้อน โดยการเปิดฝาอย่างระวังไม่ให้ไอน้ำหยดลงที่หน้าขนม และนำขนมออกจากถ้วยอลูมิเนียมเพื่อไม่ให้ก้นขนมแฉะ จากนั้นนำไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมถ้วยฟูมันม่วง แป้งขนมที่ได้จะมีความนุ่มฟู และมีความอร่อยเข้ากันกับไส้กะทิมันม่วงมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ